ให้คะแนนสามท่านชัยวัฒน์ศรีวัฒนาไพฑูรย์กบกลางและสาตาสุภาใส เอาละครับฟอร์มก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับมวยคู่นี้นะครับ ระยะหลังนี่ถือว่า สภาพร่างกายและฟอร์มการชกไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่วันนี้โคจรมาชกกันเองนะครับ เขตตะวันกับเพชรอ่างเปา ฝ่ายน้ำเงินเขตตะวันนี่ก็ ฝ่ายเพชรอ่างเปานะครับก็มีคุณอั๋นสุขุมวิทนะครับ ขึ้นมาถอดสายมงคลครับ ส่วนฝ่ายแดงเขตตะวันก็เป็นทีมงานของค่ายบกชสุพรรณบุรีครับ
ใครนะเตยเหรอ
คู่นี้นี่อาวุธหนักแรงเลยนะครับเขตตะวันนี่สองไฟหลังนี่โชว์ฟอร์มเอาไว้ติดตาเลยนะครับ เอาชนะน็อกคู่แฝดนะครับตวงเพชรกับตวงพลอยนะครับ ยกที่สองแล้วก็ยกที่สี่วันนี้มาเจอกับเพชรอ่างเปาก็ถือว่าเป็นมวยที่ แข็งแรงนะครับวันนี้รูปร่างก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ ซ้ายกับขวานะครับเขตตะวันนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรง เพชรอ่างเปานี่ประเภทดื้อนะครับแข็งแรง ชวนทะเลาะตลอดนะครับค่อยๆขยับเข้าหา รูปร่างดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับเขตตะวันซ้ายนะครับ ซ้ายจัดซ้ายหนัก ทั้งหมัดทั้งแข้งโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่เริ่มจะเจาะเจ็บๆแล้วครับ นี่นะครับซ้ายลำตัวแม่เสียงนี่ ดังเปี้ยนะครับมาอีกแล้วครับเจาะยาง ดูว่าเพชรอ่างเปานี่ไฟก่อน สถานการณ์ก็ตกเป็นรองเจริญบุญเล็กนะครับแต่ว่ามาพลิกไปปลายเอาชนะมาได้
ของแอม
ถือว่าก็ได้ยาฉีดไปเยอะด้วยนะครับไฟที่แล้ว ดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับเขตตะวัน
ของแอม
ไม่เร่งไม่รีบนะครับ แต่ว่าออกเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางแล้วก็แข้งซ้าย มามาแล้วครับ ลูกหลากหลายเริ่มจะมาเหมือนกันนะครับ ใน เพชรอ่างเปานี่ ไฟที่แล้วพลิกดีเลยนะชนะเจริญบุญเล็กเป็นรองหลายช่วงตัวด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่า
ยี่สิบหนึ่งได้อะล่อไปห้าแสนครึ่งล้านเลย
แต่ว่า วันนี้มาเจอนี่แหละครับเขตตะวันสองฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกมารวด แล้วก็เป็นมวยที่แข้งซ้ายหนักหมัดดี อยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นนะครับเขตตะวันนี่ดูมาหลายไฟแล้วนะครับ ต้นต้นนี่จัดจ้านหนักแรงแต่ว่าปลายปลายถ้ายุบย่นนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกัน เพชรอ่างเปาประเภทเด็กดื้ออยู่แล้วนะครับค่อยๆขยับเข้าหา อ่าเริ่มจะเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าชวนทะเลาะโอ้ยโดนเจาะยางแล้วอย่าย่อนะครับเริ่มจะย่อหรือเปล่านะครับ นี่แข้งขวา ขวาอีกแล้ว ดูนะครับวงใน ล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับ ไอ้ แบบนี้นี่สนุกแน่นะครับ เพราะว่าการยืนระยะ ของเขตตะวันหลายๆไฟก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าสองไฟหลังนี้มาชนะน็อกทั้งสองไฟ เอาละครับซ้าย ไป
ภาพชัดเสียงชัดแน่นอนพี่ดูในกลุ่มภาพชัดเสียงชัดแน่นอน
ขวาครับ
ป้ายบังเพราะว่า
เพศเด็กดื้อโดนเป็นโดนนะครับไฟที่แล้วนี่โดนเกือบเกือบไม่รอดนะครับแต่ก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้
ร้อยละสี่สิบเก้าเลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งช่องร้อยสี่สิบเก้าเลยนะพี่ตาเล็กมีนิดเดียวนะใครอยากเข้ากลุ่มดูมวยคุณภาพแท้ของนะพี่
พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ
add ไลน์จิ้มลิงก์ได้เลยนะ add ไลน์จิ้มลิงก์ได้เลย แอดมินหกเก้าที่แอดมินเลยดูในกลุ่มภาพชัดเสียงชัดแน่นอนไม่มีเสียงแอปรบกวนใดๆทั้งสิ้นแน่นอนพี่ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่จ๋า add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลย ดูได้ทุกสื่อทุกสายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นมวยไทยพลังใหม่ศึกเพชรยินดีนะคะมวยไทยพันธมิตรนะคะพี่ add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่จ๋า add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลย ดูในกลุ่มสมัครสมาชิกวันนี้วันเดียวพี่ดูในกลุ่มฟรีตลอดชีพแน่นอนพี่จ๋าไม่มีแบนไม่มีเด้งไม่มีเตะแน่นอนนะ add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลยพี่ add ไลน์จิ้มลิงก์ไม่ได้เลยพี่มีถ่ายทอดสดในกลุ่มให้ดูแน่นอนทุกวันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากดูมวยสดช่วงที่สองนะคะพี่ add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่ภาพชัดเสียงชัดไม่มีเสียงแอปรบกวนแน่นอนนะ add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่ add ไลน์และทักหาแอดมินได้เลยนะ ยังหนึ่งร้อยกว่า
หืม
ยังหนึ่งร้อยกว่า
อืมก็ต้องก็เรียนอยู่
แล้วนะคะพี่สัญญาณบินนะรอสักครู่นึงนะที่ไหนที่อยากเข้ากลุ่มดูมวยสดห้ามแชทเทคแชท add ไลน์ชื่อแอดมาได้เลยนะคะพี่ add ไลน์ชื่อแอดมาได้เลย add ไลน์แล้วทักแอดมาได้เลยพี่ดูในกลุ่มห้ามแชทเทค
สามยกนี่แทบจะทิ้งตัวนะครับแต่ก็ฮึดนะครับ
ใครที่สนใจ add ไลน์แล้วทักไอดีได้เลยนะคะพี่
บทจนพลิกชนะมาได้
add ไลน์แล้วทัก
นี่นะครับมาดูครับขยับเข้าไป
ใคร add ไลน์ไปแล้วทุกคนได้เข้ากลุ่มไลน์
แข้งขวา
ได้เลย
โอ้โหโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่ดูว่าเขตตะวันจะเน้นด้วยครับ
ได้รับและเข้ากลุ่มดูมวยสดกันแน่นอน add ไลน์มาได้เลย add ไลน์มาได้เลย
ซ้ายครับ
add ไลน์แล้วทัก
อ้าวเจอขวามาครับนี่ครับมีต่อยหมัดมีเจาะล่างคืนครับเขตตะวันครับ แข้งซ้ายนี่คือเครื่องหมายการค้าของเขตตะวันอยู่แล้วนะครับ ส่วนทีเด็ดคือหมัดซ้ายครับ ในขณะที่เพชรอั่งเปาก็เรื่องของหัวจิตหัวใจแล้วครับรายนี้นี่ไม่มียอมอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่พี่อารีแจ้งแล้วก็เรียนย้ำไปครับ เคยชกในสายศึกของเพชรยินดีของเราเนี่ยครับว่าฉีดไปครึ่งล้านเลยครับ บ่งบอกถึงหัวจิตหัวใจที่แม่ไม่ยอมอยู่แล้วครับเพชรอั่งเปาครับ แข้งขวาครับเจอซ้ายโต้คืนครับหมัดซ้ายของเขตตะวัน
โต้เจ็บเหมือนกันนะครับเขตตะวัน เดี๋ยวดูว่าเพชรอั่งเปาเนี่ยจะทนได้ขนาดไหนครับ ขึ้นชื่อของในเรื่องของการที่รับก่อนแล้วผ่อนทีหลังนะครับ เดี๋ยวดูวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ครับอาจเจอสับล่างไปอีกครับเขตตะวันตอนนี้เลือกเลยครับแข้งซ้าย โอ้เพชรอั่งเปาคืนด้วยขวาครับนั่น วันนี้นี่ความหลากหลายก็ถือว่าพอๆกันนะครับโอ้โหนี่ครับแม่ก้าวแทงเลยครับทางด้านเขตตะวัน ยังไม่ถึงตัวเท่าไหร่นะครับ นี่ครับอั่งเปาครับขวาไปแม่พอเตะได้นี่เริ่มจะมีเสียงเชียร์เหมือนกันครับนี่ครับขวาไปครับแม่เจอซ้าย
ทำไมทุกคนได้อยู่ในกลุ่มเซียนมวยไทยทำไมหนูไม่ได้อยู่
ก็ดูว่าออกหนักๆเลยนะครับในล็อกเอาไว้ก่อน
เปิดแล้วกัน
อาจารย์หนึ่งชวนหนูเข้าด้วย
ตีกันไม่ถนัดนะครับกรรมการแยก ต้องเดินต่อเนื่องด้วยนะครับเพชรอั่งเปา
พี่ไม่ได้เป็นแอดมิน
ไปยืนคุยไม่ได้อาวุธมวยความหลากหลายนี่อยู่กับเขตตะวัน เอาละครับเจาะยางต่อยหมัด หนักๆแรงๆเพชรอั่งเปา เด็กดื้ออยู่แล้วนะครับไฟที่แล้วก็โอ้ติดตาเลยนะครับ เกือบไม่รอดแต่ว่ากลับมาได้เอาเบียดในปล้ำใน โอ้เสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับหยุดไม่ได้ยุบไม่ได้ด้วยนะครับเขตตะวัน
พยายามเดินทับเข้าไปตลอดนะครับโอ้เจอหมัดดักครับมาเพชรอั่งเปา เสียงเชียร์ท่านรองก็ยังมาเป็นระยะระยะครับ เพชรอั่งเปาเองก็ต้องสู้ต้องเดินครับโดนศอกดักต่อยคืนโดนศอกมาอีกแล้ว เขตตะวันก็มีดักทีมดักศอกเอาไว้ครับ ครับ โดนเข่าโยนมาครับ เพชรอั่งเปา เขตตะวันก็ถีบไปก่อนครับ หมดยกที่สอง
ท่านไหนที่ดูอยู่สนใจอยากเข้ากลุ่มดูมวยสดช่วงที่สอง add ไลน์ที่ได้เลยนะคะพี่ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่ดูในกลุ่มภาพชัดเสียงชัดแน่นอน ใครที่อยากแทงมวยวันนี้ต่างด้าวและแดดเปิดให้แทงขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นนะราคาแดงต่อห้าหนึ่งนะคะพี่แดงต่อห้าหนึ่งใครอยากเข้ากลุ่มดูมวยสดแบบภาพชัดเสียงชัด add ไลน์ที่ได้เลยพี่ add ไลน์ที่ได้เลยใครอยากใส่ wallet รอมาใส่ได้เลยพี่เงินรองเจ็ดสองนะเงินรองเจ็ดสองแดงต่อห้าหนึ่งเงินรองเจ็ดสองแดงต่อห้าหนึ่งพี่อยากใส่ต่อใส่รองมาใส่ได้เลยเปิดให้แทงขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นมวยพักยกนะมีให้เดิมพันทุกสายทุกแนวแน่นอนพี่ดูในกลุ่มภาพชัดเสียงชัดแน่นอนสมัครวันนี้แค่วันเดียวนะคะพี่พี่ขาเข้ากลุ่มดูมวยสดฟรีได้เลยพี่เข้ากลุ่มฟรีนะย้ำว่าฟรีทุกสดนะคะพี่ขา add ไลน์ที่ได้เลยพี่ add ไลน์ที่ได้เลย add ไลน์แล้วรบกวนทักหาได้เลยนะคะพี่มี wallet ก็สมัครได้นะคะพี่ขามี wallet ก็สมัครได้นะทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่ขามีแอดมินบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนนะคะพี่อ่ะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มดูมวยสดพี่ดูในกลุ่มนะมีถ่ายทอดสดในกลุ่มทุกวันนะคะพี่ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลย สวัสดีพี่ทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วช่วยแอดกดไลค์กดโหวตได้ด้วยนะคะพี่กดไลค์กดโหวตให้ด้วยพี่
มาตามกันต่อนะครับยกที่สามนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วช่วยแอดกดไลค์กดโหวตด้วยนะช่วยแอดกดไลค์กดโหวตด้วย
ดูว่ายกนี้นี่เกมน่าจะเบียดกันระทึกมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ
ใครอยากเข้ากลุ่มดูมวยสดดูในกลุ่มมีถ่ายทอดสดในกลุ่มมีสัญญาณกลุ่มนะคะพี่
เพชรอั่งเปาในช่วงพักยกนี้ทีมงานเข้าไปย้ำเลยนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสมัครกับใครฟรีนะคะวันละหนึ่งเก้านะคะพี่ขาวันต่อวันนะ
ให้ขยันนะครับต่อยท้องต่อยหน้าให้ออกอาวุธเยอะๆนะครับ
สมัครฟรีแค่นี้วันเดียวฟรี
อย่าไปรับ นี่นะครับออกมาแม่เบียดตามที่สั่งเลยนะครับ
แอดได้เลยนะคะพี่ add ไลน์แล้วทักหาได้เลยพี่
ต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน
เอาไว้จะเป็นทางเลือกก็ได้นะคะพี่ชาย add ไลน์
เขตตะวัน
ได้เลยนะ add ไลน์ได้เลยตอนนี้นะ
ยังไงครับล็อกเอาไว้ก่อนความเป็นมวยที่เขตตะวันเหนือกว่าแน่
แดงต่อหนึ่งนะคะพี่แดงต่อนะ
ก็อยู่ที่การยืนระยะแล้วก็ลูกแข็งแรงนะครับ
แดงต่อนะแดงต่อห้าหนึ่ง
นี่
นะคะแดงต่อห้าหนึ่งรองห้าหนึ่ง
นี่ โดนไปเยอะนะครับ
อยากใส่ต่อใส่รองมาใส่ได้เลย
เพชรอั่งเปาเหมือนไฟที่ผ่านมาเลยนะครับโดนแบบนี้นะครับ
ขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นเปิดให้แทงมวยขั้นต่ำหนึ่งบาท
กรรมการแทบจะจับเหมือนกันแล้วก็พลิกมาได้
พี่ add ไลน์แล้วทักหาได้เลยนะคะพี่จ๋า add ไลน์
โดนอีกแล้วครับโดนท้องโดนหน้าโดยเฉพาะโดนท้องนี่แม่แต่เหมือนแกยิ่ง แกโดนเยอะแต่แกก็ แม่หัวจิตหัวใจพยายามเดินครับโดนเจาะล่างครับกรรมการเล็งแล้วกรรมการเล็งแล้วครับพยายามรัวเลยครับรัวเลยครับมาเป็นปืนกลเลยครับเขตตะวันแล้วก็ยุติในยกที่สามแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่าวันนี้นี่ฮึดไม่ขึ้นนะครับ โดนเข้าไปเรียบร้อยนะครับไม่ทิ้งตัวนะครับเจ็บนะครับแต่ว่า ก็พยายามจะฮึดอยู่ แต่ก็ไม่ไหวนะครับ
โอ้โหดูครับโดนทั้งใบหน้าลำตัวนะครับ เกือบจะได้ลุ้นอยู่แล้วครับชูมือไปเลยครับที่มุมแดงครับ เขตตะวัน บุรีนะครับก็เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรอั่งเปาสิทธิ์
รอนะคะพี่เงินรอเงินรอนะพี่ ใช่ใช่
แต่ว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับทางด้านเขตตะวันครับเด็ดขาดมากๆครับ
ใครที่เข้าไปแล้วแชร์กดไลค์กดด้วยนะคะพี่ต่อไป คู่ที่สองนะคะคู่ที่สองคู่ที่สองนะคะพี่พี่ คู่ที่สองคู่ที่สองนะหลานเจกับมรกตเขียวนะคะพี่พี่
อ่ะเดี๋ยวดูไฮไลท์หน่อยครับจังหวะ ปิดเกมนะครับ
ใครที่อยากดูมวยสดภาพไทยสดไทย add ไลน์
ก็พยายามจะเดินออกมาบวกแหละครับ
มาได้เลยพี่ add ไลน์แอดไปได้เลย
มีเข่าเข้าไป แล้วดูครับจังหวะฟันศอก
ใครที่ add ไลน์มาแล้วรบกวนแจ้งข้อมูลในการสมัครสมาชิกให้แอดด้วยนะคะพี่
นี่ครับจุกแล้วนะครับเจอถีบเข้าลำตัวครับแล้วลัวลัวเข้าไปครับสับล่างกรรมการจ้องแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาขวางครับเพื่อความปลอดภัยของ นักมวยครับเนี่ยโดนลำตัวตัวแข็งแล้วนะครับ
สมัครกับแอปวันนี้วันเดียวนะคะพี่พี่จ๋าสมัครแอปวันนี้วันเดียวพี่เข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะ
ลุยชุดใหญ่ๆครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับวันนี้นี่เขากลับมาไม่ได้ครับพักแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปหลานย่าโมเจอมรกตเขียว
ฟังมวยสดไอ้ดูฟังมวยหูดูมวยสดนะคะพี่พี่แล้วก็กลุ่มกิฟร้อยสิบแปดแล้วก็กลุ่มคิตตี้ไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะพี่จ๋าน้องคิตตี้ไลฟ์สดทุกวันนะคะพี่ตั้งแต่สามทุ่มยันห้าทุ่มถอดบทไม่มีเซ็นเซอร์แน่นอนพี่ add ไลน์และทักหาพี่ได้เลยพี่ต่อยมวยพักยกอย่างนี้พวกพี่แนะนำมาสมัครได้เลยสมัครแป๊บเดียวได้เข้ากลุ่มดูมวยสดแน่นอนพี่จ๋า add ไลน์และทักหาพี่ได้เลยนะคะพี่ add ไลน์และทักหาพี่ได้เลย ดูมวยหูฟังมวยสดเสียงจะบ้า ก็จะรั่ว
Ladies and gentlemen, we are moving on to the sixth bout of the evening for the one hundred eleven pound. And his opponent fighting the blue corner, representing Prachuap Khiri Khan Province in Thailand. Please give a big hand for มรกตเขียว สอเรืองสวัสดิ์
เดินทางมาถึง
นะครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดนครราชสีมาชื่อจริงว่านายอนุพงษ์พลขัน มีคุณคุณศักดิ์ศรีประเสริฐนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีเจ๊มะลิววัฒนะเป็นผู้จัดการและผู้สนับสนุนซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยนะครับมีดาวพระศุกร์สิทธิ์มน ใจ เป็นจอมเก่านะครับคนนี้ ยี่สิบเอ็ด นี่ขณะที่มุมน้ำเงินครับ จอมน็อกเอาท์จากประจวบคีรีขันธ์ครับมรกตเขียว ชื่อจริงว่านายจักรีใจดีนะครับ นี่หัวหน้าคณะครับคุณสมหมายเรืองสวัสดิ์ผู้จัดการบริษัทเชิญยิ้มครับผู้สนับสนุนนฤมลคณิตเจริญซ้อมอยู่ค่ายมวย เอ็ม เจ Fight Point มวยไทยยิมจังหวัดภูเก็ตนะครับ มีดำสุด ไปเป็น ผู้ฝึกสอนครับแล้วก็มีบัวขาวบัญชาเมฆนะครับเป็น ให้ดวงใจครับ ถือว่าอาวุธหลากหลายแล้วก็ฟอร์มเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ นับน็อกเป็นว่าเล่นครับระยะหลังๆครับนักชก ในมุมน้ำเงินรายนี้ครับ วันนี้นี่มาเจอกับจอมเก่าก็ ถือว่าถูกคู่นะครับ ทางด้าน หลานย่าโมครับก็เป็นมวยที่มีจุดขายแหละครับ มีไฟที่ต่อยสนุกแล้วก็มีหลายๆไฟที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆครับ และนี่คือคู่ที่หกของรายการนะครับในรายการศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนัดประจำวันพฤหัสที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันพฤหัสครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับแล้วก็ทางพลายทีวี ฝากแฟนๆนี่โหลดแอปพลิเคชันติดไว้ด้วยครับ วันนี้นี่คู่ไฮไลท์เนี่ยอีกเพียบเลยนะครับหลังจากจบคู่นี้ก็แวววาวเพชรเอก ยังมีแอดเทวดามาลัยทองแล้วก็
เหงาเหมือนเดิมหรอกแฟะ เหงาไหมแบบเนี้ย
ตรงนั้นเนี่ยก็อาจท่านอาจจะดูง่ายครับ แต่ว่าน้องๆนักมวยเนี่ยก็ ไม่ได้ ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับรพินสอบเหล็ก ให้คะแนนสามท่านปรีชาสาวิกันชนินเทพสุพรรณและจิรศิลป์ศิระรัศกุล คู่นี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับโอกาสนับน็อกก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหลานเจ้าโมนี่สองฟอร์มหลังแพ้น็อกตีโต้ ไทยไฟ ทีมนะครับในยกที่สามนะครับแล้วก็แพ้เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ ในขณะที่มรกตเขียวชนะน็อกยกสองฉลามเพชรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนแล้วก็ชนะน็อกยกสอง
ในสายของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ เรียกว่าพร้อมสร้างสรรค์เลยครับ ตอนนี้นี่ดาวรุ่งหลายๆคนก็ทยอยกัน เซ็นเข้าสู่ศึกนะครับ เพื่อที่จะให้เพชรยินดีเนี่ยสรรสร้างเป็นมวยดังในอนาคต ถ้าหากว่ามีความไว้อกไว้ใจกันแล้วครับ ก็สามารถที่จะ
เดินเตะขวาหลุด แรงเตะก้านคอไปที เหลือเงินนะเหลือเงินนะ เหลือเงินนะห้าศูนย์สองรอง
สดภาพชัดแจ๋วจ้ะ ภาพชัดแจ๋ว
เหลือเงินนะห้าสี่ต่อ
ภาพชัด
เงินฝังหน้าอาจารย์เงินจะรับต่อเหลือเงินนะคนสอง
มี add ไลน์
เหลือเงินนะเหลือเงิน
อ่านได้เลยพี่ดูในกลุ่มได้เลยนะสมัครสมาชิกวันนี้วันเดียว
เหลือเงินนะเหลือเงินนะ
ฟรีตลอดชีพนะคะ ไม่มีแบนไม่มีเด้งไม่มีหายนะ add ไลน์เลือกตั้งหาแอดมินได้เลยนะคะ
เหลือเงินนะเหลือเงินนะ
เข้ากลุ่มดูมวยสดฟัง
ห้าศูนย์สองรองห้าศูนย์สองรองต่างคนต่างไล่แขนหนึ่ง
ที่โพสต์ที่เป็น
แรงฟันต่อไปที
โอ้แต่สี่โอ้ผ่านไปผ่านมาสองสามพัน
เหลือเงินนะห้าศูนย์สองรอง เหลือเงินต่อยหมัด เอาไปปั้ม
ได้มี wallet ก็
ต่างคนต่างตี
add ไลน์แล้วทักหา
เหลือเงินนะเหลือเงินนะเหลือเงินนะคนสองเงินฝังหน้า
สิบบาทยี่สิบบาทก็สมัครได้นะคะยี่สิบบาทสิบบาทก็สมัครได้นะคะ
เหลือเงินนะคนสองเงินยังมีสองไหม สามสองเจ็ดสี่รองต่างคนต่างไล่แขนกันอยู่นะ
เออใครอยากเข้ากลุ่มดูมวยสดเอ้ย
เหลือเงินนะคนสอง
มาเสียเงินมาสมัครกับแอดมิน
เหลือเงินนะเหลือเงิน
สมัครแค่ครั้งเดียวดูได้ตลอดชีพในวัน
เหลือเงินนะเหลือเงินนะเป็นสองต่อ
ถึงวันศุกร์นะดูได้เลย ที่ add ไลน์แล้วทักหาได้
สามสองเจ็ดสี่รอง
เข้ากลุ่มในเพจนะคะ
ไอ้แดงเตะขา
ให้ดูทุกวันนะคะพี่ตั้งแต่
สามสองเจ็ดสี่รอง
อ่าช่วงแรกมาดูช่วงที่สองนะคะพี่ดูในกลุ่มได้เลย
เงินไม่ยังครับ
ไม่ต้องไปหาดูที่อื่นนะคะพี่เข้ากลุ่มได้เลยนะ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะพี่ add ไลน์แล้วทักหาแอดมินได้เลย สวัสดีพี่ทุกคนที่เข้ามาด้วยกดไลค์กดกดแอดด้วยพี่ด้วยวันนี้นะคะใช้เป็นวันพิเศษนะราคากัน
เออแดงฟันศอก เงินต่อยหมัดแรกกันเลย
พี่
สามสองเจ็ดสี่รอง
เงินต่อสองหนึ่งเงินต่อสองหนึ่งแดงรองสามห้า
เหลือเงินนะเหลือเงินไอ้แดงฟันศอกไปที
นะคะเงินต่อสองหนึ่งแดงรองห้าสาม
เหลือเงินนะเหลือเงินนะสามสองเจ็ดสี่รอง
ต่อไปรอได้เลยนะเว็บนี้เปิดให้แค่ขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้นมั่นใจได้เดี๋ยวมีสเต็ปการันตี
เหลือเงินนะ สามสองต่อเหลือเงินนะสามสอง
มีหมดแน่นอนราคา add เลยไม่ต้องเปิดนานเปิดราคาขาดทุนให้พี่ได้แน่นอนพี่วิ่งตัดเร็วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่จ๋า
แดงเตะขาอีก เงินเดิน เหลือเงินนะเหลือเงินนะ เจ็ดสี่สองรองเจ็ดสี่สองรอง
add ไลน์แล้ว ได้เลยนะพี่ไม้เอ็กซ์แปดพันนะคะพี่จ๋า
เจ็ดสี่สองรอง
add ไลน์
เจ็ดสี่สองรองแดงฟันศอก ต่อยกนะต่อยกเงินเดินนะ แดงฟันศอกรอศอกกันก็เลยทีเราไปปั้มต่างคนต่างไล่แขนเนี่ย เหลือเงินนะเหลือเงินนะเจ็ดสี่สองรองเจ็ดสี่สองรอง แดงฟันศอกฟันศอกที มาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บคนมันขึ้นศอก เหลือเงินนะเหลือเงินนะลองเจ็ดสี่รอง ลองเจ็ดสี่รอง สามสองเจ็ดสี่รองสามสองเจ็ดสี่รอง เป็นต้นดินแดงยาก เจ็ดสี่แย่งกันต่อเลย เจ็ดสี่ต่อสองต่อเลยสองต่อเลย สองต่อเลยถึงเงินนะสองต่อ เลยยัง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 ไม่ได้เปรียบในราคาแก่น้ำเงิน สองต่อสองต่อ สองต่อ มาดูแล้วที่เจ๊ยาวน้ำเงินมันดีกว่าน้ำเงินมันน่ายกเลยไอ้แดงนี่ปลายมันใหญ่ทุกที สองต่อห้าสองรอง สองต่อห้าสองรอง เหลือเงินนะสองต่อห้าสองรอง สองต่อ สองไม่ต่อรองแล้วนะเจ็ดสี่สองรองแล้วนะ เจ็ดสี่สองรอง
มาตามกันต่อนะครับในยกที่สองนะครับแม่ยกแรกนี่ออกกันหนักๆนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกยกนี้ออกมาเล่นตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับมรกตเขียว ยาวกว่าใหญ่กว่ารุ่นน้องพยายามจะเบียดจะขวางแทงไปเรื่อย ประมาทไม่ได้นะครับมวยเก่าอย่างหลานย่าโมนี่มีหมัดมีศอกคอยงัดอยู่ตลอดเอาละครับขยับไป เดินไปเรื่อยต้องชนไปเรื่อยไปยืนคุยไม่ได้ ก็ถือว่ามาถูกหลักนะครับยกได้ถูกต้องแล้วนะครับมรกตเขียวต้องลงทุนแบบนี้นะครับ
หมอในหมอกัน หมอในหมอกันนะหมอในหมอกันนะ เรียนเดิน หมอในหมอกัน หมอยังไม่ได้เปรียบเลยนะ หมอในหมอกันนะหมอในหมอกันนะ หมอในหมอกันนะหมอในหมอกันนะ หมอในหมอกันนะหมอแดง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  หมอแดงนะ หมอแดง หมอแดงนะหมอแดง อยู่แดงนี่แดงก็อยู่แดง มันเดินเดินนะยังทำมันไม่ได้ หมอแดงอย่างเดียวหมอแดงอย่างเดียว หมอแดง เอาแดงแทงเข่าทีน้ำเงินแทงเข่าทีหมอแดงอย่างเดียวต่างคนต่างตี เลือด เลือดเดินแดงตั้งรับแรงมันแลกศอกกัน หมอแดงหมอกันหมอเงินหมอเงินไอแดงเอาเงินเป็นนกเป็นเงินเป็นนกเป็นเงินเป็นนกเดินต่อปีเดียว แย่แล้ว มีสองเงิน มรกตเขียวสอเรืองสวัสดิ์ชนะเต้นิกน้องเอาหลานย่าโมสุดมนชัยครับในยกที่สอง เฮ้ย แตกแล้ว
<laughs>